ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกแห่ง Turbo Talk และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่กำลังสร้างกระแสเงียบๆในวงการยานยนต์นั่นคือ Isuzu KB33 ปี 2026 นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เป็นรถกระบะที่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่สุดท้ายก็ดึงดูดความสนใจของทุกคนได้เมื่อมองใกล้ๆเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินคือรายละเอียดปลีกย่อยที่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ เว้นแต่จะติดตามรายละเอียดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวิศวกรรมเจเนอเรชันใหม่ของ Isuzu อย่างแท้จริง KB33 ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมสะอาดตาและแข็งแกร่งกว่าที่เราเคยเห็นในรุ่น KB รุ่นก่อนก่อนโดดเด่นด้วยกระจังหน้าอันโดดเด่นพร้อมไฟเลดดีไซน์ดุดันจับคู่กับตัวถังที่ดูกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ราวกับว่า Isuzu ต้องการให้รุ่นนี้เป็น รถเงียบ ของไลน์ผลิตภัณฑ์อย่าปล่อยให้ขนาดของมันหลอกคุณ รถคันนี้สร้างขึ้นโดยคำนึงถึงความทนทานเป็นหลัก ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ปรับระดับความสูงของรถเล็กน้อย และปรับแต่งหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งแบบฉบับ KB สิ่งที่น่าสนใจอย่างแท้จริงคือกลยุทธ์ด้านเครื่องยนต์ Isuzu ยังคงให้ความสำคัญกับรายละเอียดต่างๆ อย่างใกล้ชิดแต่จากข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่าจะมีเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล 2.0 ลิตร หรือ 2.2 ลิตร ประสิทธิภาพสูงพร้อมกราฟแรงบิดที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงระบบช่วยขับขี่แบบไฮบริดอ่อน Mild Hybrid Assist System ในวงการวิศวกรรมซึ่งไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรแต่ก็เพียงพอที่จะเพิ่มแรงฉุดขณะแซงและลดแรงตึงเมื่อบรรทุกหนัก นี่คือการอัปเกรดที่ฟังดูเล็กน้อย แต่สร้างความแตกต่างอย่างมากในการขับขี่จริง ภายในห้องโดยสาร KB33 ให้ความรู้สึกเหมือนการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและสัมผัสระดับพรีเมียมอย่างลงตัว คุณจะได้รับระบบสารบันเทิงที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น หน้าจอที่ตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้น วัสดุที่อัปเกรดและรูปแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลักทำให้ทุกอย่างเข้าถึงได้ง่ายมันไม่ได้พยายามจะเป็นรถกระบะหรูหรา แต่มันต้องการให้คุณรู้ว่าความสะดวกสบายนั้นสำคัญพอๆกับสมรรถนะฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นกันทำให้การขับขี่บนทางหลวงรู้สึกสงบขึ้น และเส้นทางออฟโรดจะไม่รบกวนคุณด้วยเสียงรบกวนตามปกติ เมื่อพูดถึงออฟโรดนี่คือจุดที่ KB33 โค้งงอได้อย่างเงียบเชียบระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น รูปทรงช่วงล่างที่ดีขึ้นและมุมเข้าออกที่ดีขึ้นทำให้รถบรรทุกคันนี้สามารถรับมือกับสภาพพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ นี่คือรถที่ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณอะไร แต่มันแค่สมรรถนะ